สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี แฟนเพจ Ford แต่งจัดเต็ม by น้องแต้วทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาเจอกันช่วงเช้านะคะ เช้าของใครหลาย ๆ คนเพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันเสาร์ใช่ไหมคะ ก็คือจะเป็นวันหยุดของใครหลาย ๆ คนเลย แต่วันนี้ ไม่ใช่วันหยุดของแต้วแน่นอน เพราะว่าเราลุยส่งมอบรถตะลุยส่งมอบรถกันรัวๆนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยแต้วจะพาพี่ๆมาดูรถคันหนึ่งที่กำลังจะไปส่งมอบให้กับพี่โจ้พี่แหม่มนะคะ เอฟ ซี เอ็ม เจ หนองเนืองนั่นแหนมเนืองนั่นเองนะคะ เอฟ ซี นครปฐมค่ะสำหรับคันนี้นะคะก็หล่อมากๆเลย ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะ เดี๋ยวเราจะพาพี่ๆดูรถ แล้วก็จะไปส่งมอบให้กับคุณเจ้าของถึงหน้าบ้านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ เลิกงามยามดีอีกแล้วนะคะเลิกงามยามดี ของแต่ละคนนะคะ fix วันมาแล้วเนี่ยบอกเลยค่ะว่าพี่ระบุวันมาแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เลือกชุดแต่งเรียบร้อยเนี่ยเดี๋ยวเต้า modify รถให้นะคะ ให้เวลาถ้าแต่งต้องต้องดูนะว่าแต่งประมาณไหนบางคนบอกอุ้ยสองวันรับรถเลยแต่งเยอะจัดเต็มเนี่ยก็คือขออนุญาตขอเวลานิดนึงนะคะ เพราะว่าทางเรานะคะเป็นการใส่ชุดแต่งแบบมีคุณภาพมาตรฐานไม่ใช่ว่าเอ้ยประกบประกบใส่ใส่ไปอะไรอย่างนี้ไม่ได้เนาะ คันนี้ก็จะเป็นการแต่งที่แบบใช้ระยะเวลาสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าคันนี้เนี่ยพี่โจกับพี่แหม่ม เขาบอกว่าพี่ต้องการเปลี่ยนสีรถนั่นเองนะคะ ก็คือเลือกมาเป็นสีแดงเบเกอรี่หรือว่าแดงซาติน แล้วก็ wrap สีดำด้านด้านบนเนี่ยนะคะ ครึ่งคัน การ wrap สติกเกอร์จะต้องมีระยะเวลาในการติดตั้งนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นการเคลียร์ผิวเตรียมผิวนะคะ แล้วก็เป็นการที่เราเอ่อติดเสร็จแล้วเนี่ยจะต้องทำให้ตัวสติกเกอร์เขาเซตตัวอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อการใช้งานที่ดีมากขึ้นค่ะ แต่ว่าการติดสติกเกอร์ของทางโชว์รูมของเรานะคะ คือเราก็ติดด้วยช่างมืออาชีพ แล้วก็ติดด้วยเทคนิคพิเศษที่จะไม่มีคราบกาว ติดกับตัวรถยนต์นั่นเองนะคะ เวลาที่เราเบื่อสีนี้แล้วเราลอกสีออกมาก็คือไม่เป็นผลต่อการใช้งานของสีรถเดิม แล้วก็เป็นการปกป้องสีรถของเราได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เพราะว่า เขาจะมีเนื้อสติกเกอร์เคลือบตัวสีรถของเราไว้อีกรอบหนึ่งเนาะ อ่ะใครที่เข้ามาแล้วกดไลค์ให้กันนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องแต้วนะคะ เดี๋ยวแต้วจะพาพี่ๆดูรถคันด้านหลังต่อเลย ไปกับกล้องค่ะพี่ๆ นี่ค่ะคันนี้นะคะ ให้เดาว่าเป็นรุ่นอะไรค่ะพี่ๆสำหรับใครที่ดูไลฟ์สดน้องแต้วอยู่แล้ว จะเดาถูกเลย เพราะว่าน้องแต้วไลฟ์สดบอกไปแล้วนะคะ เป็นตัวกระบะ Ranger สี่ประตูสปอร์ตนั่นเองค่ะ มากับตัวรุ่นขับเคลื่อนสองล้อนะคะ ราคาก็เลขสวยเลขงามเลย เก้าเก้าเก้า นะคะ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สำหรับรุ่นสปอร์ตเนี่ยเขาจะมีด้วยกันสองรุ่นนะ ขับเคลื่อนสองล้อ แล้วก็ขับเคลื่อนสี่ล้อค่ะ มาแล้วกับรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะก็จากที่ห่างหายไปนานรถไม่ได้ทำไม่มีสต็อกรถวันนี้รุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อของเรานะคะมีที่ Ford เกษตรน้องมินแล้ว เพราะว่าโชว์รูมของเรานะเป็นยอดขายอันดับหนึ่งเลย ทาง Ford นะคะเขาก็เลยมีโควต้าให้เราเลยค่ะพี่ๆสำหรับใครที่ขับรุ่นตัวสปอร์ตสี่อ่ะมาแล้วค่ะพี่ๆสำหรับใครที่บอกว่าอยากได้รุ่นขับสี่นะคะทางเรามีแล้ว ปีนี้มีแล้ว ตอนนี้มีแล้วสั่งจองเข้ามาได้เลย หรือทักเข้ามาปรึกษาเรื่องไฟแนนซ์กันก่อนล่วงหน้าได้เลยค่ะ หลังจากไฟแนนซ์ผ่านจัดแต่งจัดเต็มกันเลยเดี๋ยวแต้วจัดให้นะคะคันนี้แต่งอะไรบ้างค่ะ เป็นรถของ เอฟ ซี พี่โจพี่แหม่มนั่นเองนะคะ เปลี่ยนกระจังหน้าใหม่เป็นของตัว Raptor สีดำด้านค่ะ มาพร้อมกับตัวกันชนของ Outlander เป็นกันชนเหล็กที่ ดึงความดุดันแล้วก็มีพลังแข็งแกร่งออกมาได้เต็มที่มากๆเลย เพราะว่าด้านหน้าของเขามาพร้อมกับตัวไฟ double light ด้านซ้ายด้านขวาอย่างละสองดวงนั่นเองนะคะซึ่งซึ่งตัวนี้เนี่ยเขามีความ สว่างคมชัดมากๆนะคะแล้วก็ คู่กับไฟ C-clamp ที่คู่ตัวโรงงานยิ่งดูดีพรีเมียมนะ ตัวรถเนี่ยมีการยกสเต็ปตัวรถขึ้น สอง นิ้วนะคะ ปรับให้สูงขึ้นยกจัดทรงออฟโรดนะคะ แล้วก็เปลี่ยนตัวคิ้วล้อมาให้นะคะ เติมเข้ามาเป็นคิ้วล้อแบบฟันเฟืองนะคะ ขนาด หก นิ้วสีดำด้านค่ะ พร้อมกับตัวล้อแม็กยางที่บอกว่าจัดเต็มเลยกับทรงออฟโรดนะคะ ก็ล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นะคะ มีออฟเซ็ตลบ ยี่สิบสี่ นั่นเอง คือมีความลึกเข้าไปแบบนี้นะ ก็จะได้อารมณ์ล้อล้นๆ มาคู่กับตัวยาง mud terrain นะคะ เป็นยาง เอ็ม ที เออซีรีส์ยางหน้ากว้างๆเลย สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า โอ้โห รถแรงนะคะ เสียงดังแซงเสียงแต้วไว้นะคะ เออ ดังแต่ท่อล้อไม่หมุนไม่เหมือนรถ Ford นะ รถ Ford ดังท่อก็ดังล้อก็หมุนนะคะ เออ ล้อแม็ก ยางนะคะ ใหญ่บิ๊กบึ้มเลย แล้วก็ปรับสเต็ปตัวรถให้สูงขึ้นนะคะ ยกขึ้น สอง นิ้ว เปลี่ยนปีกนกปรับองศาเปลี่ยนโช้คเพื่อสมรรถนะในการขับขี่ที่นุ่มนวลมากยิ่งขึ้นนะ ยกระดับการขับขี่ค่ะ ด้านบนหลังคานะคะ rack หลังคาเตรียมมาให้ครบพร้อมค่ะ ติดตั้งมาเลยกับ solar roof ของตัว Hummer มีไฟ แอล อี ดี รอบด้านเลย เป็นการขนสัมภาระนะคะ วางสิ่งของเวลาไปลุยไปออฟโรดได้เลย แล้วก็เปิดไฟส่องสว่างรอบด้านนั่นเองนะ โอ้โหเลิศมาสวัสดีพี่ยุ สวัสดีค่ะ สวัสดีสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลย สวัสดีค่ะพี่คุณากร อ่ะแล้วก็มาพร้อมกับตัวบันไดข้างเหล็กของ บันไดข้างเหล็กของ Hummer นั่นเองนะคะ บันไดข้างเหล็กแบบนี้ก็เสาะร่องมาเป็นอย่างดีทำความสะอาดง่ายลุยออฟโรดได้สบาย แล้วก็มีกันกันสะกันพ่นกันลื่นให้ ใครใส่กางเกงขาสั้นกระโปรงสั้นระวังนะเมื่อวานขาแต้วข่วนไปแล้วค่ะ ขาก็คือเป็นรอยไปแล้ว เพราะว่าลงจากรถของมิสเตอร์มาร์กนั่นเองอะ คันนี้ สีก็โดดเด่นดูดี ติดสติกเกอร์เพิ่มนะคะโอ้โห Raptor เอ่อ Ranger นะคะสติกเกอร์นี้ก็ modify เลือกแบบเลือกสไตล์เองได้เลยค่ะ roll bar เหล็กของ Outlander นะคะ ด้านหลังใส่ตัวท่อ เจ ที ซี มาด้วย เป็นท่อคู่ออกซ้ายขวาพร้อมกับกันชนท้ายเหล็ก โอ้โห เดี๋ยววันนี้นะคะ เอฟ ซี พี่โจพี่แหม่มเจอกันนะคะ เดี๋ยวน้องแต้วไปดูแลให้ ถึงหน้าบ้านนะคะสำหรับใครที่อยากออกรถกับแต้วนะคะ หรือว่าอยากออกรถ Ford แต่งจัดเต็มนะคะเดี๋ยวน้องแต้วจัดให้เลยค่ะสำหรับพี่ๆที่อยู่ทางบ้านนะคะไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยนะคะแต้วดูแลให้ทุกจังหวัดเลยนะคะโอเควันนี้เดี๋ยวแต้วต้องขอตัวลาไปก่อนรีบไปเตรียมรถส่งมอบให้กับพี่แหม่มพี่โจ้นะคะ โอเคค่ะพี่ๆวันนี้ลาไปก่อนนะคะไลฟ์สดสั้นนิดนึงนะคะเดี๋ยวดูบรรยากาศการส่งมอบพร้อมๆกันนะคะ วันนี้แต้วลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ ใครต้องการปรึกษาข้อมูลนะคะโทรมาหาแต้วได้เลยศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ หนึ่ง หนึ่ง หก สี่ ห้านะคะแต้วดูแลให้รับจบทุกทุกพื้นที่นะคะทั่วประเทศไทยค่ะหลังจากที่ไฟแนนซ์ผ่านเรียบร้อยแต่งรถแล้วนะคะเดี๋ยวแต้วไปส่งมอบรถให้ถึงหน้าบ้านถ้าไม่สะดวกมานะคะก็รอรับรถอยู่ที่หน้าบ้านได้เลยค่ะวันนี้แต้วขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ